เห็ดหัวบอดกับเห็ดหัวแตกอ่ะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรอ่ะ เนี่ย
แบบไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
เอาดูดิ แบบนี้
อันนี้เห็ดหัวแตกใช่
กับ อันนี้ เนี่ยเดี๋ยว อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค อันนี้มันเป็นมันเป็นที่ มันเป็นที่เขาให้อากาศไม่เพียงพอ ปกติจะเจอไอ้ตัวเนี้ย ทั้งสองตัวเนี้ยมัน ร่วมกัน เวลาเจอไอ้นี้ก็มักจะเจออันนี้อยู่บ้าง ไอ้นี่คืออากาศเวลามันขยายตัวไอ้ตัวของเซลล์เนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไร ความแกว่งของอุณหภูมิ ความ อุณหภูมิสูงกับอุณหภูมิต่ำมันห่างกันเกินไป อย่างแบบประมาณสักกลางวันสามสิบเจ็ดเนี้ย แล้วกลางคืนเหลือ ยี่สิบห้า ยี่สิบสองเงี้ย แล้วมันขยายตัวออกมากลางวันมันมัน เอาไม่อยู่หมายถึงว่าตัวเซลล์มันยืดแล้วมันเอาไม่อยู่มันแตกนะครับ ก็คืออย่างตัวเนี้ยอ่ะตัวนี้เป็น หัวบอด ก็ใกล้เคียงกับตัวเมื่อกี้เพราะคืออุณหภูมิสูง แล้วอากาศมันอับระบายอากาศไม่ทัน ทีนี้การสร้างเซลล์ตรงหัวเนี่ยมันสร้างไม่ทัน เห็ดดอกข้างในมันพุ่งออกมาก่อน มันก็เลยจะกลายเป็นเห็ดหัวบอด อาการแบบนี้ก็คือ เอ่อแก้วิธีง่ายๆ ก็คือการเปิดอากาศเพิ่มแล้วก็ลดอุณหภูมิระหว่างวันตรงที่มันร้อน ช่วงที่มันร้อน ถ้ามันร้อนก็เอาน้ำไปลดหลังคาโรงหรือหลังคา หลังคาแปลงที่เราเอาฟางข้าวไปห่อไว้นะครับก็ลดใส่ฟางข้าวไปเลย ส่วนถ้าเป็นโรงเรือนก็ลดหลังคาโรงเรือนแล้วก็ทางเดินภายใน อันนี้อุณหภูมิก็จะลดลง แล้วก็ระบายอากาศเพิ่มนะครับ ถ้าระบายอากาศเพิ่มผลมันก็จะหายไป แล้วก็ตัวนี้มันก็จะเริ่มดีขึ้น แต่ส่วนที่มันเป็นอยู่แล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้นะ ตัวที่มันเป็นแล้วมันจะไม่หุ้มนะ ก็ปล่อยให้มันบานนะครับสำหรับดอกนี้นะฮะบอลให้มันโผล่ขึ้นมาเป็นแย้ม แล้วก็ขายแบบนั้นเลย แบบนี้แม่ค้าไม่เอานะครับ ไม่เอา วิธีแก้ง่ายๆ แค่นี้ครับ